สวัสดีครับเพื่อนๆมาอีกแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรารีวิวสว่าน3ตัวนี้ไปนะครับสว่านแบตเตอรี่ นะครับโดยการเจาะเหล็กนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเจาะปูนได้บ่ไปลองดูครับ โดยเราจะใช้ดอกสว่านอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ เป็นการเจาะนะครับแต่บังเอิญว่ามีดอกเดียว นะครับแต่เอาเป็นว่ามาดูกันว่า มันจะกระแทก ได้เร็วหรือเจาะได้เร็วกว่ากันมากน้อยเพียงใดนะครับ ความชอบขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนและเงินในกระเป๋าที่จะซื้อมาใช้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกครับนะครับทุกยี่ห้อดีหมดครับนะโอเคครับ
ถูก
ต่อไปเป็นการรีวิวการเจาะนะครับโดยเราจะใช้ดอกสว่านอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ สว่านตัว STR ตัวนี้ก่อนนะครับโดยเราจะจับเวลาในการเจาะนะครับโดยให้ระยะการเจาะอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับ นะครับ3เซนติเมตรนะครับโดยใช้ยางรัดไว้นะครับถ้ามันหลุดก็จะ มัดใหม่นะครับ <laughs> เอ้าเราได้ที่เจาะแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นห้ามทำห้ามแตะต้องนะครับ เป็นหินนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนโหมดมาที่เป็นตัวกระแทกก่อนนะครับ ตัวกระแทก STR ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โหมดแรงสุดแล้วนะครับเร็วสุด พร้อมนะครับ
3 2 1ไป
หยุดครับ คือว่าดอกมันหลุดนะครับ
เอาสนี้ละ
ถือว่า
เห็นผลเห็นผล
ตัวนี้ถือว่าฟาวนะครับ <laughs> ฟาวเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะผมหมุนไม่แน่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้รอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ประมาณไป1เซนครึ่งนะครับ ผมว่าผมหมุนแน่นแล้วนะครับ ผมต้องหมุนแน่นขนาดไหนอีกนะครับ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูใหม่นะครับพร้อม
1 2 3
โอเคครับ พอนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือ นี่แหละข้อเสียของตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนๆมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบอกผมมาด้วยนะครับ คือเวลาเจาะกระแทกไปนี่ดอกมันจะหลุดออกทุกทีเลยนะครับ ในสว่าน รุ่นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ถือว่า ในการใช้งานในการเจาะ ถือว่ายังไม่ ผ่านนะครับ เอาต่อไปเป็นเอนโซนะครับ โดยผมจะใช้หัวหมุนล็อกนะครับ เหมือนกันนะครับ หมุนล็อกเหมือนกันนะครับ มันจะหลุดไหมนะครับ แต่โดยปกติแล้ว มันจะมีดอกกระแทกของเขาเองนะครับ แต่เอาลองสมมติว่าถ้าเราใช้งานต้องการดอกขนาดนี้นะครับ ผมล็อก ถือว่าแน่นนะครับเพื่อน <coughs>
ละเท่าแรงมือหมุนละ
อ้าว เท่าแรงมือหมุนทุกตัวนะครับ
พร้อมนะครับหนึ่ง
เดี๋ยวปรับมาที่โหมดกระแทกก่อนนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม
โอเคครับ ไม่หลุดนะครับ ลักษณะเสียงกระแทก
เสียงต่างเลย
เสียงต่างเสียงดังฟังชัดมากครับเพื่อน
เพราะว่าตัวนี้มันคือโรตารี่นะครับสำหรับ
ครับมันคือสว่านโรตารี่แบบแบตเตอรี่นะครับ สำหรับการเจาะปูนโดยเฉพาะ ต่อไปครับ มันผ่านอยู่แล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับ ขวัญใจชาวล็อกนะครับ makita นะครับ มันล็อกไม่แน่นนะ โอเคนะครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
สาม
เดี๋ยว
สอง เอา
หมุนมาก่อนนะครับ
หัวกระแทก
รูปค้อนนะครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
โอเคครับ
โอ้ อาจารย์บอลผลต่างมากนะ
ครับ
อันนี้คนละครึ่งเลยนะ
ตัวนี้ก็คือ นะครับเพื่อนๆ ก็เห็นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวดอกสว่านอเนกประสงค์ไปด้วยในตัวนะครับ ก็เจาะได้ทั้งเหล็กทั้งปูนนะครับ ดอกแบบนี้ครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ Enso นะครับ ในการรีวิวของเรานะครับ ข้อเสียของ SSTR ก็คือ เวลาใช้ระบบกระแทก หัวล็อกนี่จะคลายเร็วนะครับ จะคลายตัวเร็วกว่าปกตินะครับ ผมก็พยายามล็อกสุดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองล็อกให้แน่นกว่านี้ดูนะครับ ล็อกแน่นแล้วนะครับ ลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม
เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ หลุดนะครับ หลุดเหมือนเดิมครับยังไปไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ พอใช้ได้ครับ แต่ยังไม่เหมาะสำหรับการมาเจาะปูนนะครับ รุ่นนี้นะครับ สำหรับผมนะครับ คือมันยังไม่เหมาะสำหรับมาเจาะปูนครับ แต่สำหรับการใช้งานด้านอื่นก็โอเคครับนะกับสมกับราคาของเขานะครับ เดี๋ยวแถมครับ ดูการเจาะ รูปแบบโรตารี่นะครับของ Enso ดูนะครับ อันนี้ก็คือปลดล็อกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะ สามารถใช้ดอกโรตารี่ได้เลยนะครับเพื่อ เรียบร้อยนะครับ ประมาณ เดี๋ยว ทำเครื่องหมายไปก่อนนะครับ ประมาณ3 เซนติเมตรนะครับ
อันนี้เป็นดอกขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ กี่มิล
ตัวนี้ดอกที่8มิล ดอก8มิลครับเพื่อนๆ เจาะใส่ฟุก ทั่วไปครับตัวนี้ พร้อมนะครับ
3 2 1 เริ่ม
โอเคครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากชมการรีวิวไปแล้วนะครับโอ้โห สำหรับตัวผม ผมไม่กล้าซื้อเลยครับตัวนี้มันแพงเกินไปนะครับ <laughs> ตัวนี้ใช้ดีในการเจาะน้ำหนักเบาขึ้นที่สูงอาจจะสะดวกนะครับ ก็ตัวนี้ ก็เยี่ยมจริงๆนะครับในการเจาะปูนในส่วนของโรตารี่ของเขานะครับ ถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมมากนะครับกับสว่านแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของพวกเราแหละครับเพื่อนๆว่าเราจะ save ต้นทุนในการทำงาน โดยเลือกใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัวไหนมันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับในใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็จะขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับช่องดีมีเดียนะครับเยี่ยม